แม่คะทำไมต้องโกรธหนูด้วยหนูแค่ทำน้ำหกนิดเดียวเอง แม่คะทำไมต้องโมโหหนูด้วยแค่หนูไม่ได้เก็บของเล่นนิดเดียวเอง
คุณพ่อคุณแม่คะ เคยไหมคะที่เรารู้สึกสะอึกกับคำพูดของลูกที่พรั่งพรูออกมาพร้อมกับน้ำตา เพราะลูกไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงโกรธ โมโห ตะคอกใส่เรื่องแค่นี้ ถึงแม้ว่าเรื่องที่ลูกของเราทำเนี่ยมันจะมีเหตุผล แต่การที่เราตะคอกเสียงดังใส่ลูก ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องค่ะ แล้วเราจะมีวิธีไหนที่เราสามารถทำแทนการตะโกนใส่ลูกได้บ้าง คลิปนี้สำคัญมาก ต้องดูให้จบค่ะ คุณพ่อคุณแม่เคยมีเหตุการณ์อันนี้ไหมคะ รู้สึกโกรธเมื่อเห็นลูกเนี่ยเล่นของเล่นจนเกลื่อนกลาดไปทั่วห้อง ลูกทำน้ำหกเลอะพื้น อาจจะเป็นเพราะเราเนี่ยรู้สึกเหนื่อย งานเยอะ นอนน้อย ลูกร้องงองแง และพอเจอกับสิ่งเหล่านี้เราเลยระเบิดอารมณ์ ตะโกนหรือว่าตะคอกใส่ลูก รู้ไหมคะว่าผลเสียของการที่เรานั้นตะโกนใส่ลูกแบบนี้คืออะไรบ้าง ทำให้ลูกของเราเนี่ยเขามีพฤติกรรมที่แย่ลงได้ ส่งผลต่อเคมีในสมองด้านดีของลูก มีโอกาสเสี่ยงที่ลูกจะเกิดภาวะซึมเศร้า และส่งผลเสียต่อสุขภาพของลูกค่ะ Kids Family ไปเจอเรื่องดีๆมานะคะ อยากมาแบ่งปันคุณพ่อคุณแม่ค่ะ วิธีหยุดลูกแทนการตะโกนใส่ลูก หนึ่ง นับ หนึ่งถึงสิบ อันนี้นะคะเป็นวิธีที่เรียกว่า ง่ายที่สุด และก็มีประสิทธิภาพที่สุดค่ะ ที่จะหยุดอารมณ์และความคิดที่กำลังพุ่งปรี๊ดปราดของเรานะคะ และเป็นการเรียกสติของเรากลับคืนมาค่ะ สอง พูดคุยกับลูกถึงความโกรธ สำหรับข้อนี้นะคะ ให้เราเนี่ยพูดคุยกับลูกในเรื่องนี้ว่ามันเกิดขึ้นยังไง และจะทำยังไงเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว นั่นเองค่ะ สาม ให้ใจเย็นแต่มั่นคง คุณพ่อคุณแม่คะ การที่เราไม่ดุลูกเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้เราเนี่ยหยุดสอนลูกนะคะ ลูกของเราเนี่ยเขายังเด็ก ที่จะรู้ถูกรู้ผิด แทนที่เราจะใช้วิธีตะคอกกับลูกเนี่ย เราสามารถเลือกที่จะสงบ แต่ว่าหนักแน่นในขณะที่เราให้คำแนะนำหรือว่าสอนในสิ่งที่ถูกต้องให้กับลูกได้ค่ะ สี่ สอนลูกเมื่อสงบ สำหรับข้อนี้เป็นการต่อเนื่องมาค่ะ คือให้เราเนี่ยสงบสติอารมณ์แล้วค่อยคุยกับลูก เมื่อความรู้สึกของเราเนี่ยเอ่อควบคุมได้แล้วเนี่ย จะทำให้เราเนี่ยสอนลูกได้ดีกว่า และที่สำคัญนะคะ ลูกของเราเขาจะได้เรียนรู้ว่าการตะโกน การตะคอกเนี่ย มันไม่ได้ทำให้สิ่งต่างๆมันจบลงด้วยดี เป็นต้นค่ะ ห้า หาวิธีลดความรุนแรงของปัญหา สังเกตไหมคะว่าหลายครั้งที่เราโมโหเนี่ย มักจะมาจากที่ลูกเนี่ยไม่รู้จักกิจวัตรของตัวเอง อย่างเช่น จะตื่นกี่โมง นอนกี่โมง ถึงเวลากินข้าวไม่ยอมกิน ถึงเวลาทำการบ้านไม่ยอมทำ ถึงเวลาต้องเลิกเล่นแล้วไม่ยอมเลิก อันนี้แหละค่ะที่เรียกว่าลูกไม่รู้จักกิจวัตรประจำวันของตัวเอง หรือหลายๆบ้านเนี่ยนะคะ ลูกไปโรงเรียนเนี่ยจะใช้เวลานานกว่าจะไปโรงเรียนได้ ดังนั้นนะคะ ให้เราเนี่ยหาวิธีลดความรุนแรงของปัญหาค่ะ อย่างเช่น ให้ลูกจัดเตรียมของอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าเอาไว้ล่วงหน้าเลย มันจะเป็นการช่วยลดความแรงของปัญหาแล้วนะคะ ยังสอนให้ลูกของเราเนี่ยเขารู้จักจัดการกับตัวเองได้ดีด้วยค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะ วิธีนี้นะคะ เป็นวิธีเลี่ยงสิ่งที่จะเป็นตัวกระตุ้นความโกรธของเราค่ะ แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเอ่อจะถูกกระตุ้นความโกรธออกมานะคะ ให้ใช้เวลาอยู่เงียบๆคนเดียวเพื่อผ่อนคลายแล้วก็ตั้งสติตัวเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ อย่าให้ความโกรธของเราเนี่ยมันอยู่ผิดที่ผิดทาง และความโกรธเนี่ยไปลงกับลูกค่ะ เพราะว่าการตะโกน การตะคอกใส่ลูกเนี่ยมันส่งผลกระทบทางใจของลูก และอาจจะเป็นอันตรายพอๆกับการตีลูกด้วยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นพ่อแม่ตะโกนใส่ลูกแล้วเนี่ย ยิ่งกระทบกับจิตใจลึกๆของลูกอย่างมากค่ะ ลองดูว่าวิธีไหนที่เหมาะสมกับบ้านเราและลองนำไปใช้ดูนะคะ Kids Family เป็นกำลังใจให้ทุกบ้านค่ะ
ขอกำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่เช่นเคยนะคะ อยากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Kids Family ด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนที่อยากจะพูดคุย อยากจะแชร์เรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก หรือว่าอยากจะติชมนะคะ เข้าไปที่ชุมชนของ Kids Family ได้เลยค่ะสำหรับครั้งนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ